นั่งทานนะครับก็เป็นไปตามกฎตามระเบียบของสบคนะครับซึ่งเราเองก็ปฏิบัติตามเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างกับทางภาคเอกชนที่เราจะ
สำหรับผู้ที่มารับ
ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่จะจัดบริการด้วยกับ
ข้าวกล่องในวันนี้นะครับก็ที่ทาง
โรงทานสำหรับ
ท่านนายอำเภอกระนวนนะครับท่านประจวบ
พ่อแม่พี่น้องนะครับเชิญนะครับหลายคน
รักแพทย์และก็ พันตำรวจ เอกขจรฤทธิ์วงราชนะครับ
เอาย้ายออกทางนี้เลยย้ายออกทางนี้เลยนะครับ
สภ. ผู้กำกับสภ.กระนวนนะครับผมกลุ่มแม่บ้าน
เข้าด้านหลังเลยนะครับเข้า
ตำรวจนะครับ
ทางด้านหลังนะครับ
แจกข้าวนะครับ วันนี้แจกข้าวที่ โรงพยาบาลนะครับสำหรับโครงการนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ
แจกฟรีโอ้
ก็จะทำกันไปเรื่อยๆถือว่าวันนี้เป็นโครงการ
เชิญนะครับ
วันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะครับเป็นวันหยุดนะครับ
อ๋อ มา ครับผมย้ายไปข้างหลังนะ
ก็จะมีทาง
โค้งโอเคครับต่อท้าย
เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่
ทางด้านหลังนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ผู้ที่เป็นญาติของผู้ป่วย
นะ
นะครับ กลุ่มที่ได้มารับของในวันนี้นะครับ
หยิบเลยครับหยิบแล้วก็กล่าวคำขอบคุณผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ได้
วันนี้ก็ ถึงมาไม่เยอะเท่านะครับแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ
ให้อาหารเราในวันนี้
มีมาไม่ขาดนะครับ มีมาเรื่อยๆ
นะครับบรรเทา ความเดือดร้อน สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจาก
ก็จะให้หยิบเองนะฮะก็จะวางที่โต๊ะ
โรคโควิดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ
ก็ให้หยิบเองประมาณสัก 200-300 กล่องนะครับวันนี้
หลายท่านจะร่วมทำบุญ
ก็ยังมีของอยู่นะครับยังมีของอยู่ก็จะ
ท่านก็ ท่านผู้กำกับ
อันนี้ก็จะเป็น
การสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระนวนนะครับท่าน
บุคลากรทางการแพทย์นะครับคุณหมอพยาบาลแพทย์พยาบาล
คุณนายตลอดจน ท่านนายอำเภอแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มีจิตศรัทธาที่จะ
ทุกท่าน พร้อมทั้งที่ ญาติของผู้ป่วยด้วยนะครับ ก็มา
ทำบุญท่านก็เลยมาทำโรงทานเนื่องในวัน
รับ ได้นะครับเป็นการ
พระใหญ่ในวันนี้นะครับท่านหยิบให้เผื่อกับ
ลด การซื้ออาหารของท่านได้อีกด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เรานะครับซึ่งมีภารกิจอยู่บนตึกนะครับ
ซึ่งโครงการนี้ก็จะทำไป
หยิบให้เพียงพอนะครับ
เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำไปเรื่อย ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่ 6 พฤษภาคม 2563 นะครับ เวลา 5 โมง
ยังมีอีกนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
ใกล้เที่ยงนะครับ ที่โรงพยาบาล
อยู่ด้านหลัง
สมเด็จพระยุพราชอำเภอกระนวนนะครับ
อยู่ด้านหลังเรายังมีนะครับยังมีโอเคครับ ท่านใดยังไม่ได้นะครับเชิญ
เชิญเลยฮะ
พอดีเสียงตามสายเราไม่ได้ประกาศแต่ว่าทาง กระจายทางโทรศัพท์
เข้าฝั่งนี้ครับเข้าฝั่งนี้ครับ
โอเคเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปหยิบได้เลยนะครับหยิบเผื่อคนอยู่ที่บ้านอยู่ข้างหลังได้เลยนะครับ
ว่าเราจะต่อแถวแบบนั้นเลย
นะฮะ มีเดินเข้าด้านหลังฮะเดินเข้าอ้อม